สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอนำมาเปรตประเทศประเภทที่เรกว่าเป็นปรัตถุปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถุปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ แล้วก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตปุปชีวปรเรประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตปุปชีวีเปรตที่มีประเภทมีกรรมเบาไข้จะหมดตนประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองขบรรดาคนละสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลนั้นหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลออกมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัตตูปชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็อยากขอนำเ,อเรื่องราวของปรัตตูปชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตที่พบบรรดาทนุบาลศกผู้จเจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน,นมาเล่าให้ฟังอีกสเปรตหนึ่ง เป็นอันว่าเรื่องเปรตหนะ้าบายภูมิแล้วก็ของดจาเพียง,งแค่วันนี้ว่าเรื่องบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปถึงสามปีมันก็ไม่จบขอนํามาเล่าไว้เพียงเป็นตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปรารบพระสา,ารีบุตรซึ่งเป็น,นอากาสาวกฝ่ายขวาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเร่งกล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องโนหมห่มร่างหน้าตาหน้าเกลียดสูบผอมมีร่างกายสะพงร่งไปได้เส้นเลยเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็น,น,นชัด ยิงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอไม่มีความสุขผอมมากมีส่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นต่ำเต็มไปหมดไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่นาทีนี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีฉันเป็นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกติคือยมมาโลกในแกนรกแล้วแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์สลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเปรยก่อนเพื่อเทระฟังและจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วดีทําที่เธอทำด้กายวาจาใจเป็นอย่างไรอย่าวเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อคนดีแม่คนดีและย่าคนดีที่มีจิตเรื่มใสในพระพุทธศาสนา จะพากันชักชวนในฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อคนประเภทนี้ไม่มีไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพูกฉันนั้นเป็นคนมิชาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลทานบารมีเป็นต้นดจนนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลานี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดมาจากนารกแล้วก็ามาเป็นเปลตถูกทรมานเช่นนี้อยู่ห้าปีเสร็จแล้วที่กล่าวมนี่ก็เป็นผลของกรรมที่รีฉันทำไว้ในชาตก่อนที่ไม่ได้มีจิตเลมใส ในบรรดาท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีนุภาพมากเช่นท่านขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่ที่ได้โปรดอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลกุศลมาให้ฉันบ้างขอท่านจงปลื้งดิฉันจากความทุกนี้ได้เถิด นี่ฟังแล้วก็จําให้ดีเรทเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาก็ให้ประสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งที่โศสนให้แกเขาสำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วพอรับคำสอนของสมเด็จพระบทิพแก้วมาเป็นอย่างดี ยังได้รับคําว่าแจ่สงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากบินา,าทเสร็จมาถึงที่ฉันพระตาหารเวลานั่นข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลําบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายามยิงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีพื้นหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ำมีขันหนึ่งแก่บรรดาพิสุลูกหนึ่งแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กน,นางเปรดนั้นพอท่านภาษารีบุตรเทระอุทิศส่วนกุศลให้ข้าวน้ำ และเครื่องหนุ่มห่มก็บังเกิดขึ้นทันทีแกบรรดาน,นางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพปริดามีผ้าน,นุ่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้านในแคว้งกาสี คำว่าผ้าในแฟรงกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดเป็นกล่าวว่านางเมียพรนวะิจิตรงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านพระสาริบุตรนี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญศนให้นั่นท่านเป็นพระอรียเจ้า พระอาริยเจา้าทําผลนิดเดียวทกุสลนิดเดียวย่อมมีอาสุันิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทําบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกําลังน้อยเป็นหน่อย,น,อยนางเข้าไปหาพระสาริบุตรแสดงกายความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจยังนี้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวันณะงามอย่างยิ่ง,ส,งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจจินด,ดวงดาวประกายพึิกเธอมีวันณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้ก็วิมานคนเจ้านี้มีสำเร็จแล้วปดีแก้วหลายประการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะสายกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพธิดดาเธอผู้มีอนุภาพมากเราขอถามเธอเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอนุภาพอันรุ่งเรืองและมีตรสมีสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศเพราะผลก,กรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนระษารีบ่บทเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ได้แค่ข้าวนหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้าหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบผู้ที่ส่วนกุศลให้เธอเธอเมียนิสงทั้งอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธิดาเนี่ยก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตเมื่คุณเจ้าผู้เป็นมุน,นีคือมีความรู้มีความคุณนาในโลกเห็นดีฉันสูผ้ผอมถูกความหิวแผดเผาเปลือยกายมีหนังแตกเป็นริอเป็นรอยสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งภาพประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแก่พิสุขแล้วที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั้นที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบนึก้ดยกามที่น่าปรารถนาคําว่ากามที่แปลว่าความใคร่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้า สิ่งผู้ใดกอบรูบรร้ใดรรามที่นุก้าความไข่ที่น่าปรารถนาคือมีพวกสมียาหบริโภคอาหาร,ร,าหารมีข้าวมีรถหลายอย่างหรือว่ามีรถเป็นพันพันอย่างหรือว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดานเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกินข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอเรลคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ภาพประมาณว่ามือที่ที่ฉันได้รับนี้เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามมีร่างกายอิ่มเอิบเมื่อกินอาหารเป็นพันพันปีเพราะข้าวคําเดียวที่พระสารีบุตรให นี่ต่อไปก็บอกถึงอันนี้สงที่ภาษารี่บทได่ถาวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระก็เพราะว่าเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถาวายประมาณหนึ่งคืบและที่สุศสนฉันรับแล้วมีอะไรสงอย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว่งของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของนิฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าป่านผ้าฝ้ายผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห้ออยู่ในอากาศที่ฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมโนหน่มขอพระคุณท่านจงดูผลเรื่องการให้ข้าว และต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ําขันหนึ่งที่ดิฉันยันได้รับอยู่ขนาดนี้นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแย,ยะเป็นผ้าทิพนี่ที่พูดว่าผ้าขนสัตว์ผ้าะไในเป็นผ้าทิพทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแกพระองค์นั้นได้ผ้านหนึ่งคืบและต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันแกพระรูปนั้น ผู้ที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันดิฉัน,ดฉนได้รับอณิสองอย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสัโปครณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีดีมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดา,ดาดาดไปได้ดอกบัวคือปฐมชาติด้านดอกอุบลเต็มเรื่อน้ำมันดาดาดไปด้วยเกสรบัวดีฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้จเจริญดิฉันมานี่ก็เพื่อจะไหวพระคุณเจ้าผู้เป็นปราด้ววยควารานี่าคามกกรุณา่ดีฉัน นี่ฟังไว้แล้วก็จําว่าทำหรับการบาเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทําบุญแบบนี้เด้วความจริงอยากจะได้สามเรื่องจะได้ได้ไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อจะมีนักจบกันแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านประสารีบุตรไดเห็นเปรตพู้ผอมโซมีแต่ชีโคงท่านผู้เป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างหน่าเกลียดสรผอม มีตัวสัสร้างประดิเสนเองคือพอร้อมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทําไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านเพื่อได้าชิไกลไปแล้วนานดิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือเสเลดที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิญแต่ก่อนกินโอ,อยหิตผู้หญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโอยหิห่ทวรุตทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่ก็เป็นแผลที่ไหลมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินหน้องกินเลือดกินกินนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในบัชาท่านเป็นเปรคนนี้เคยเป็นแม่ภาษาิบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความถูกสุขจะได้พ้นจากการหิวแากการกินน้ำเลือดน้ำเหลือ,นองน้ำนองสักทีหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคําของมารดานี่จําให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แก่เขาโดยตรงว่าทําบุญอะไรก็ตามทําแล้วทิศส่งกุศลให้่จะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านพระสารีบุตร มีจิตอนุเคราะห์มานดาได้ฟังคำาครามานดาลแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเทระและพระอนุรุตและท่านพระกัปปินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิทั้งสี่หลังในทิศเังสี่แล้วจะไว้กุฏิเหล่านั้นเป็นของสงฆ์และให้ข้าวให้น้ำแก่สงฆ์อุทิศนสงุศลให้แก่มานดา ขณะที่อที่ส่วนกุศลน,นั่นเองข้าวและน้ําและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระศาสนาบุตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพพฤิดาโน่งหม่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แฟงกาสีว่าดับไปด้วยอาพรนาวิกิตเข้าไปหาท่านเป็นมหาโมคคัลานะ ท่านพระโมคธาลนัทยังถามว่าดูก่อนนางเทพปฏิดาท่านมีวันะงอกงามยิ่งนักวรรณะแปลว่าผิวพรรณสองสว่างสวัยไปทั่วตุกทิศสถิตยอยู่ดจเจันดาวระกายพึกท่านมีวันะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลนี่สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพระสายกรรมอะไร เล่โพพราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมันเกิดเกิดท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรดูลกอนนางเทพดดาผู้มีอนุภาพมากอาจมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้อันหนึ่งท่านมีอนุภาพรุงเรืองถามีรัศมีกายสว่างสวัยไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพธิดาตอบว่าเมื่อก่อนที่ฉันเป็นมารดาของท่านภาษาดีบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทำความดีไปเกิดเป็นเปรตทียบพร้อม,มด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วจึงกินน้ำลายน้ำโมเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินโอยหิตของหญิงที่คลอดบุตรและโลหิตแทงบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศิสษะหรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิงไม่กินหนองไม่กินเลือดของสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วและของมนุษย์ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในปราชา ที่ฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนบันเทิงไหนไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทายของท่านภาษาิบุตรท่าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้ภาษาหบุตรผู้เป็นปราดผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้ออธิบายฟังแล้วก็จําไว้ก็แล้วกัน,กนว่าพระอริยเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวเมนีสงใหญ่ อย่ารีบรัดขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีสเตเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบเอามาเล่าสู่กันฟังรือว่าที่นี่เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราเราที่ได้ทิพยคุยานนึกได้ฌานได้มัน่าเอานเรียกว่าได้อุปจาระสมาธิก็แล้วกันจิวันันธาเพราะเร่องตะวันนันธาเปรตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตตานิปิเสุตตันตวีดกขุตกนิกายเปรตวัตถุไต้กล่าวว่านันทเสนอมบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิต็ถึยอุปจาระสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน่าก,กรีดตัวคุขระน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออก เหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว่าข้าแต่ท่านนันทเสนเมื่อก่อนฉันชื่อน,นันทาเป็นพญาของท่านได้ทำกรรมันลาวกไว้จริงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรตท่านนันดเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ในการวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคําชั่วหยาบแก่ท่านไม่จากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่านนั้นแล้วสเสด็จยงถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับน,นางนี่แก้ผ้ายืนว่าไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขอเธอจุนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะใภ้คุณเธอมีหมายความเป็นเมียชาตินั่นเองนาาเตรยก็ตตบว,ว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันได้มือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะสงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทําแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูพิสูทั้งหลายผู้สมบูรณ์บริสิผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกําหนัดจินดีในเพศเป็นเพ้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มน้ำสําราญแล้วให้ข้าวให้น้ํา แล้วดนอุทิศส่วสสนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทํำอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ญาติโยมจําให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาเลยกระดาษประเภทเผาน่ะเขาต้องให้จาแบบนี้หรือเวลาสันทีเล่าลัดลับก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันดาเสงก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถาวายแก่พระรหันในสมัยนั่งพระรหันมีอยู่พอเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนชีพในที่สุดทําเสร็จแล้วท่านนันดาเสนก็อทิศส่วุสุนสนั้นให้แก่นามเปรตผู้เป็นปัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นปัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบดวิย์ มีความสวยสดงดงามมีเครื่องบรรดับอเมทิต์มีแสงสว่างจากกายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาวุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันดเนสนทราบในคืนหลังท่านนันดเสนผู้เป็นสามีเห็นก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครยังถามว่าแม่เทพิดาเธอเป็นใคร นางก็ตอบว่าท่านอนตเสนฉันเป็นพญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจําไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจะเอาข้าวให้กินยาพายน่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สําเร็จประโยชน์แก่ฉันแต่จะให้สําเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาอาหารแกบ่บรรดาพระบิดาส,สงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ ผู้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนําไปถวายแกบรรดาพระหลานทั้งหลายอาน,นิสงส์ยิ่งมากอย่างนี้อาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนวันนางเปรกก็มีความสุขเวลามันก็หมดคนดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนหนายรับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจํา นำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทำจิตขั้นตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมืนอนนันทเสงก็แล้วกันสาม,มารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พออะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อจากนี้ไปก้ขอจยยุติขอความสุขสวัสดิพิพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดียบันดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี